สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับสุกูสุคนเนาะค่ะ วันนี้ อันเมื่อนี้โทรไปหาอาไหมคะอาเพิ่นบอกว่า ตังตัง มาเบิ่งไอ้ เลขอยู่ในไอ้อหย่างนะเพิ่นว่าต้น ต้นอะไรก็ไม่รู้พี่น้องเพิ่นว่า อันที่เป็นพญานาคเพิ่นว่า พระเจ้าถือเลขเพิ่นว่าแอดก็เลยว่าเดี๋ยวสิไปไหมคะ ก็เดี๋ยวจะไปนะคะ วันนี้ เอ่อตอนนี้สี่โมงจะห้าโมงแล้วก็มีนัดกับคุณอานะคะ อยู่บ้านน้องไผ่ ก็เลยสิไปหาอาค่ะพี่น้อง นัดเพื่อนไว้ตอนแรกตอนนี้เวลาสี่โมงจะห้าโมงแล้วพี่น้อง ก็ได้ไปนั่งลุ้นไอ้เลขหาหน่อยแล้วป่านนี้ เดี๋ยวออกมาหาตัวเลขใหญ่ให้แฟนคลับอยู่ ไม่รู้ว่าว่าอยู่ต้นหยังนะคะ ไม่รู้ว่าอยู่ต้นไหนยังไม่รู้เลย เดี๋ยวไปหาคุณอาก่อน ไม่รู้คุณอาจะว่ายังไง เดี๋ยวพี่น้องกับท่าลุ้นไปน้ำกันนี่แหละเนาะค่ะเนาะ ก็ไม่รู้คือกันนะคะ มาเอาเลขพี่น้องเพิ่นว่าเลขอย่างก่อนติว
เลขพญานาคน้อย
เอานี่ไทยเอาจังเห็นสัตว์
โอ้เลขพญานาคพี่น้องพญานาคอะไรอ่ะ
เลขพญานาคน้อย
เอานี่ไทยเอาจัง
อันนี้ตอนนี้เราอยู่วัด
นี่นี่นี่
ชื่อวัดอย่างก่อนติว
วัดอินทรวิหา
วัดอินทรวิหาร
วัดอินทรวิหาร
ร บ้านหนองไผ่หมูม่น
เออ บ้านหนองไผ่ อ่าเพิ่นว่ามีตัวเลขอยู่นี่อยู่ไส
เดี๋ยวในเงานี่
นี่ไงเลขนี่นี่นี่เห็นไหมนี่
เอาไปแค่กล้องขยายเอาจังเห็น
เอ ออันนี้บ่
เออ
เอ๊ะว่าก็ได้ เลขอะไรนี่เดียว เอาพี่น้องเบิ้ง
ให้ท่านผู้ชมเบิ่งตัว
อ่ะติวเบิ้งกันดู
เลขอีหยัง นี่สอเสือนี่เขาว่าเลขหกเลยนี่
ฮะเอาเบิ้งซ้อยกันกันดู ตัวเลขอะไร
มักซักว่าเลขหยังซักว่าเลขหก
ค่อยคือว่าเลขห้า
อันนี้เลขหกเลขลงมาเลขหยังแล้วแต่สิ
เดี๋ยวแต่ว่าสิเบิ่งเนาะ
นั่นไป
เป็นอันอันนี้เป็นต้นพญานาคเนาะเป็นรูปหัว
ให้เขาเจ้าเห็นอันนี้นี่
หัวพญานาคเห็นบ่
อันนี้เป็นต้นพญานาคดีใหญ่
บ่
ฮะ
ต้นนี้หยัง
เลยต้นนั้น
ต้นหมากๆหรือ
ต้น
อัน
ต้นหยัง
หมาก
ต้น
ต้นหมาก
ไม้ประดับนะซื้อว่าอย่างกระบุนี่
ไม้ประดับ
เอาให้พี่น้องเบิ้งเอามาเบิ้งซ้อยกันเจ้าเห็นตัวใด
เอาเบิ่งเอาผมก่อน
บ่แล้วมาเบิ้งกันดู
ไปเบิ่งกันนะท่าน
ผมจะเขาเจ้าสูงก่อน
ย่างไปท่านมักซัก
อืมเพิ่นเบิ่งกันแล้วก็เลี้ยวหรอก ตาผมแม่งบ่
อันนี้อันอันนี้นี่เป็นแบบหัวพญานาคเนาะ
อืมคนมาหาเบิ่งแปลกๆเนาะ
ก็จังว่านี่แล้วอาติวว่าแต่ว่าค่อยเหลียวไปเห็นเลขห้าได้อ่า
ชัดเจนแม่นบ่
ค่อยเห็นเลขห้าแล้วก็เป็นเลขหก
อืม
เลขห้าเลขหก
คืออยู่
บางคนก็ว่าจั่งซั้น
ฮะ
บางคนก็ว่าจั่งซั้น เมื่อวานเมื่อก่อนนี่เนาะ
แม่นบ่
อืม
เลขห้าเลขหก อันอันนี้ผัดเป็นจะคือหัวพญานาคเนาะ
อืม
อืม ที่เจ้าเห็นตัวใดเอ้าแฟนคลับเห็นตัวใดเบิ้งเอาเด้อพี่น้องเด้อ
อืม ผมก็
พามาดูแล้ว
เบิ่งเอาผู้ตายดิผมตาผมบ่ทะลักกับหลีกเลย
เลขหกเลขสี่แล้วก็เลข
กูว่ากูว่าเลขหกเบิ่งจังนึงก็เลขสี่
ค่อยคือเห็นหลายตัวแท้
เออเห็นก็
มีเลขแปดเลขสี่เลขหกแล้วก็เลขเจ็ดผู้ใด
แม่
คอยวะ อันนี้ตามที่เจ้าของเห็นเด้
เออ
คือว่า
เมื่อมาแจกถุงยังชีพ
เออเออที่ได้คุยกันสี่ผมเงี้ยจังผู้นั้นอยู่
โอ้เขาเป็นคนเห็นก้อนบ่อ่ะ
ปีนั่งอยู่นี่เหมือนควักเฮาอะนะแม่นยังไงปี้
โอ บ่
มาเบิ่งพญานาคหน่อยค่ะ
เอ๋ เบิ่งเอาเด้อพี่น้องต้นน้อยๆหนึ่ง อันนี้ก็
มันสิให้โชค
จะเป็นรูปพญานาคเนาะเอาแฟนคลับเบิ่งเอา ค่อยนั่นเห็นเลขห้า
เออ
เลขหกแล้วผัดเลขสี่แล้วผัดเลขแปด มีเลขห้ามีเลขหกมีเลขสี่มีเลขแปดแล้วก็ มีเลขเจ็ดผู้ใดคอยหะ
มันเลี้ยงได้บ่ครับ
แม่น
กันกันไล่มันมันหกตัวห้าเพิ่นให้หกตัว
หกห้า สี่
แปดเจ็ด
แปดเจ็ดเอาคือหาอีกตัวหนึ่งหาใส่เอาบ่ จะได้รางวัลที่หนึ่งบ่
จากเดียวห้าได้หกตัวเนาะ
เนาะ
ก็ผู้เบิ่งได้หลายเพิ่นห้าได้หกตัว
เนาะ
เออ เขาจะเห็นสองตัวเขาเห็นหกตัวบ่ซะ
เอา รูปก็เป็นหัวพญานาคคันบ่อาติ๋วเจ้าว่า
อืม
เนาะ
เอ๊ะคือหัวพญานาค
ชัดอยู่ได้เนาะ
เออ
เอาเราเบิ่งเขาเบิ่งอันพญานาคดูบัดนี้ว่าเป็นเลขหยัง อ่า บ่เป็นอันนี้เนาะ อันนี้ผัดบ่เป็นแต่ว่าอันนี้จังสัตว์นี่ เนาะอ่าเนาะ อันนี้จะเป็นตัวเลขชัดบะมาก
ที่เลขห้า เลขห้า ที่เลขห้านี่เลขหก
โอ้ ค่อยบอก ห้าสี่หกแล้วก็เจ็ด
อืม
ข้างล่างมีอีกตัวหนึ่งคือเลขแปดของค่อยเด้
อืม
ค่อยคือเห็นหลายแท้ มือบุนิงเด้อพี่น้องเด้อมือบุนิงเด้อแฟนคลับเบิ้งเอาเด้อจ้าพี่น้องสุกูสุคน เอ่อดวงไผ่ดวงมันอันนี้เนาะอ่าเนาะดวงใครดวงมันนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณเอาเด้อพี่น้องเด้อ
เบิ่งฟัง นี่มองนี่กูก็ว่าเลขห้าบัดนี้มามองนี่เลขสองนี่เลขห้ามองนี่เลขสอง
ใส่ น่ะ
ห้าสองก็มามองนี่เลขสี่เลขเป็นเลขหกก็ได้
บอกค่อยหักว่าเลขห้ากับเลขสี่หาชัดที่สุดคือเลขห้ากับเลขสี่
บ่
แม่นห้ากับสี่นี่คือชัดที่สุดแล้ว ห้ากับสี่นี่ชัดมาก เป็นตัวเลขที่ชัดมากค่ะ อันนี้เพิ่นมาเฮ็ดอีหยังเกาะจังเห็นนั่งอยู่นี่บอก
อะแจกอันนั้นนี่แจกถุงยังชีพ
แจกถุงยังชีพมื้อนั้น
อ๋อแจกถุงยังชีพได้จากมือละ
มื้อก่อนนี่มื้อก่อนวันที่
กับ ก้อนนี่
วันที่เท่าไหร่
ทางอันอำเภอบอก
เออทางเรากาชาดนั่น
อำเภอ
โอ
ล่ะเขาจะมาแจกวัน้นี้แถวบ้านก็มาบ่เขาจะก็เลยเห็น
อ
มื้อก่อนนี่ล่ะ
ื ม ที่บ้านเฮาเห็นก้อนมันบ่
อ่า เออเห็นก่อน พวกพวกนั้นจะเห็นบ่เห็นแต่ว่าซุ่มแถวบ้านออกมาเอาถุงนี่ล่ะเห็นก่อน
โอ้สุเพิ่นก็เลยสู่กันสุเพิ่นสู่ว่าเลขหยังบัดนี้
เออก็ว่าเลขสี่โอ้ถูก
เห็นคนละเห็นแต่ว่าคือกันแล้วแต่ผมไม่เห็น
ฮะ เออ
บางคนก็ว่าเห็นเลขสี่บางคนก็ว่าเห็นเลขห้าแต่ต่างคนต่างเห็นบ่คือกันเนาะ
แม่นบ่อ่ะเจ้าเห็นตัวใดเจ้าอ่ะถ้าถ้าเจ้าเบิ่งเจ้าเห็นตัวใดอ่ะ
อืม เฮาเฮาเบิ่งบ่
มาเบิ่งดูเจ้าเห็นตัวใด เราให้แฟนคลับฟังนะเห็นตัวใด
ผมบ่บ่ค่อยจะห่วงกับเด็กเลยบ่ค่อยซื้อเลข
บ่ แม่นบ่
แม่น
นะต้องเข้าไปเบิ่งใกล้ๆ
อืม
จังสิเห็นเนาะ
เขาเจ้าเบิ่ง
อาติวตัวใดเจ้านั่นเอาเว้าก็ดู
เขาเห็นเลขชัดที่สุดเดียวนี่
ชัดที่สุดตัวไหน
คือเลขคือเลขสี่นี่เลขสี่
เดี๋ยวหลวงตามา
อันนี้เลขห้า อันนี้เลขสองห้าสองสี่บอมีไฟมาขีดมาเขียนเด้
มีคนมาขีดไม่เขียนหน่อยบ่
สี่หาสองบ่เจ้า
อ๋อ
สี่หาสองพี่น้อง
ห้าสองสี่
<laughs> เอามา
นั่น
เอามาแต่ไสค่าหลวงตาต้นนี้
ขอขอเบียดมามามาพอไว้ไปทางไหนหันไปที่เนาะกูสิเปลี่ยนกระถางใหม่กันนะ
บ่ค่ะ โอ้
คือเป็นจังซี่
จัง คือเห็นเป็น
เลยเอาใส่ไว้
ค่ะ
วันนี้เมื่อวานนี่พวกเขาเจ้าเพราะว่า เลขออกที่วัดเฮาอยู่ไสอยู่นี่อยู่กระถางนั่น
<laughs> แม่นบ่ค่ะ
มาเบิ่งผลเห็นหาเก้าคักๆงวดก่อนนั่น
ลง โอ้นี่ บ่ค่ะ
โอ้
โอ้งด
มันมันออกแต่งวดก่อนบ่ได้หาเก้านั่น
ต้นนี้บ่ค่ะ
อ่าต้นนี่ล่ะหลวงตาง่ายมากให้คนเบิ่ง
เอา คือบ่บอกแน่เจ้าค่ะ
หลวงตาก็
คือบ่โทรให้
บ่ได้เอะใจ
บอกแน่
พากันเห็นเลยบ่ฮะนี่
บอกยายติ๋วแน่ เห็นอยู่ค่ะ
อะไรมือ
เอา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 
มือนี่เป็นวันพระยังสิเอาเห็นครับ
เนี่ยจะได้โทรมาถามหลวงตาลักษณะให้หลวงตาเบิ่งให้
วันพระ
เนาะอาติ๋ว
พากันมาเบิ่งเอาโลดเบิ่งเอาตาไผตามัน
ฮะ
หาหามันบ่ถือกว่าติ
พากันเบิ่งเอาเพราะว่าเรียกหาสัตว์อยู่เด้
บ่ค่ะ อืม
ให้เอาไปให้เด็กน้อยเบิ่งให้
แต่ว่าอันเห็นนี่เลขห้ากับเลขสี่ค่ะ
นั่นล่ะ
ตอนนี้ไหมคะ
สี่ห้าโลดสี่ห้าสี่แปดไปจังซี่
สี่ห้าสี่แปดอาติวเห็นเลขอัน นั่นก็อาติว เลขสองพร้อมเนาะเจ้า
สี่สองหาเพิ่นเบิ่ง
อาติวนะก็เลขเดียวกันหมดลักษณะมีเลขสี่เลขห้า
นี่มันอยู่ปีกระถางมันน้อยหลวงตาเลยเปลี่ยนกระถาง
อืม
ค่ะ
เปลี่ยนบ้อนโดดดอกสองสามมือเขาเจ้าก็เลยมาแจกถุงยังชีพเขาก็ห่มเบิง
อืม
เอาวางไว้นี่บ่ค่ะมือที่แจกมาวางไว้นี่แม่นบ่ค่ะ
ก็อยู่อยู่นี่ล่ะ
อ่า
โอ้
เห็นแต่เขาอีปีนั่งจอบอิหยังอีปีมาเบิ่งอันนี้หั้นนะ
หลวงตาเพิ่นว่าอันอหย่างเกาะเลขอย่างเกาะวังหันหลวงตาเพิ่นว่าเลขอย่างเกาะสี่ห้าบ่ค่ะ
แต่ก่อนมันออกหาเก้า
งวดนี้ไหมคะ
ว่านี่บ่
ค่ะ
วันนี้ก็หลวงตามักแปดสองห้าสองจังสิ
แปดสองห้าสองมันบ่ค่ะ
อ่า
อันนี้หลวงตาเพิ่นมักไหมคะหลวงตาเพิ่นมักแปดสองห้าสองพี่น้องเพิ่นเอาให้ฟังเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
ฟังเอา <laughs> ใช้พิจารณาญาณเอาของไผของมันเนาะค่ะ
พญานาคเนาะมึง
พญานาคน้อยเนาะ
อืม
ลูกพญานาคบ่เหรอเนาะอา
อืม
เอาแสดงว่าสาวกะเออเป็นอันนี้นี่ได้จากมือแล้วเหรอ
เห็นแต่เขาเจ้าหุ่มเบิงเมื่อวานเมื่อก่อนนี่เขาเจ้าก็ว่าเรียก
อาทิตย์หนึ่ง อาทิตย์หนึ่งฮอดแล้วบ่อาจะว่า
บ่ทันถึงจะ
ออกอยู่
ฮะ
เห็นเมื่อวาน
ต้นบัก
อันที่มันปลอดออกมาเนี่ยไหม
อ่ะมันเป็นอันนี้จะจะโดนนะบ่หลวงตา
ฮะ
เป็นอันนี้จะโดนอะไป
มันเป็นสิได้จักงวดก่อนเก้าหาผมหลวงตาบ่ทันได้ย้ายออกมา
เอาสร้างว่า
มันอยู่ทางใน หลวงตาเลยเปลี่ยนกระถางบัดที่นี่
ค่ะ
หลวงตาก็บ่ได้เอะใจว่ามันสิคนมาเบิ่งมาเป็นหัวพญานาคเขาเขาหลวงตาเลยจุดธูปให้เมื่อคืนนี่
ค่ะ
ขอเนี่ยเด้อให้โชคให้ใจแนวหลวงตาก็เลยจุดธูปให้
ค่ะโอ
ให้เห็นชัด้ๆให้ได้สร้างแปลงวัดว่าอารามหลวงตาเลยขอให้
จ้า โอ้ยให้เนี่ยเถอะเธออันจังใดแฟนคลับเบิ้งกับพี่น้องเบิ้งเอาเด้อค่ะเธอมีโชคนำกันเนาะค่ะจะได้มาทำบุญนำมันวัดเฮาแน่งวดที่แล้วนี่ให้ชัดๆเลยนะคะหลวงตา
สัตว์ตัวว่าเก่า
หลวงตาว่าอันเก้าห้าไหมงวดที่แล้วไหม
เก่าหากษัตริย์ตัวคำว่าออกเก่า
ก็ลืมซะหลวงตากระไดอันตีไว้ศูนย์เก้าห้า
บ่โทรบอกจักหน้อยนะคะ
ศูนย์เก้าห้า
<laughs> ออกตั้งสามตัวเลยบ่ค่ะ
เออ
ปาด
ตีไว้ศูนย์เก้าห้ากับบักบาทอีตู่ส่งโต๊ะมาให้เลขอยู่ในโต๊ะอันนั้นศูนย์เก้าห้าโอ้ยอีตู่มันส่งมาเลขมาให้กูแต่กรุงเทพโต๊ะดำๆมันอยู่ทางท้ายศูนย์เก้าห้ามันออกศูนย์ห้าเก้ากลับไปได้แต่อันสามตัวหน้าหลวงตาก็ได้เลขสามตัวหน้า
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
สองแปดห้าสองใบ
แต่
อ่ะตัวนี้อันนี้ก็เหนียวตัวนี้เนาะ
อัน
ชื่อมันว่า
เอามาพร้อมกันแต่ปีกายนี่แต่บ้านท่านหมากหมากหมากเหลืองเป็นหมากเหลืองเป็นไม้ประดับ
ค่ะ
ว่าแม่นหมากเขี้ยวดอกหมากน้อยๆมันจะออกเหลืองเหลือง
เป็น อืม
ก็เลยขอมาน้อยๆเบี้ยมันมาซ้ำไว้
ค่ะ ค่ะ เอาฟังเอาพี่น้องมื้อมื้ออื่นนี่สิเป็นวันพระได้เนาะค่ะ
ปืนเป็นมันพระแล้วก็จังสิขึ้นเห็นครับ
มื้ออื่นวันพระ มื้ออื่นวันพระจัง มาเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะค่ะหลวงตาเนาะ
เออ
คือว่าจังไดคือว่าสิจุดธูปขอบ่มื้ออื่นนี่
ก็ ผู้มักก็มาเบิ่ง
มื้ออื่นจุดธูปขอบ่ค่ะ
หลวงตาก็บ่ได้เอะใจว่าเป็นหัวพญานาคหรอกพวกโยมก็มาเบิ่งเขาว่าเป็นหัวพญานาคอยู่ต้นมากๆหลวงตาก็มาเบิ่งเอาเบิ่งไปเบิ่งมาก็คือตัวละเนาะฮะ
แต่ว่ามักอยู่เดี๋ยวนี้ห้าซี่นี่ ห้าซี่หอย อติวว่าอันห้าซี่สองบ่
อืมก็เลขหา
เบิ่งคักๆตัวผู้มีแว่นเบิ่งตา
แต่ว่าที่แน่ๆนะคือคันบ่เลขสี่ก็เลขหก
อติวเขามักเลขหกเดี๋ยวนี้ บ่ซี่กับหกบ่เจ้า
ก็เบิ่งเบิ่งมันชัดเจนแล้วว่าผู้ของมั่นใจเด้เขาก็มั่นใจ
มันมันมันเห็นบ่คือกันเด้
เออก็จะว่าผู้เจ้าของเบิ่งมั่นใจก็
จ้ะ
แล้วแต่ดวงไปดวงมัน
เออเดี๋ยวแต่ดวงไผดวงมันมันนำมื้อนี้เนาะค่ะบุญไผบุญมันเด้อ
แม่น เออ อันแต่มันขึ้นอยู่หน้าอันนั่งตอกนั่นก็คนถือหลายอยู่นี่ต้นเผาเนาะอาจารย์เนาะ คนถือหลายอยู่งวดอยู่นี่
ต้นพร้าวอยู่ไสค่ะ
โอ้ยที่เอาไปเอาละล่ะอยู่ที่หนทาง
ต้นเผาอยู่หน้าเขาเจ้าอยู่หน้าใหญ่ ใหญ่นาง้
โอ
ตอนนั้นเด้ตะกี้
จ้าจ้าต้นพร้าวอันนั้น
อ่า
ยังมีคนถืออยู่บ่อันนั้น
ช่วงนั้นถือดิ
บ่ช่วงตะกี้ล่ะ
อ๋อช่วงนั้นนะคะ
ถือสองสามงวดอยู่ดิ
มันก็สายพันธุ์เดียวกันเนาะค่ะเนาะ
อันนั้นต้นเผาเลยแต่สายพันธุ์เดียวกันอยู่
อันนั้นต้นพร้าวแต่ว่ามันใบคือบักพร้าวค่ะนะ
มันเป็นใบซอยคือกัน
บักพร้าวมันหัก
ค่ะ
ไม่พญานาคคือกัน
อันนั้น
จ้า
มันหัก
มันยังอันนั้นอยู่ว่าเดี๋ยวนี้มีคนไปเอาอยู่ว่าเราต้องไปเบิ่งจักหน้อยอ่ะ
โอ้ยมันห่างแล้วล่ะ
ฮะ
มันบ่มีหรอก
บอก
ตายแล้ว
หลายปีเลยเนาะก็ได้ปีกาย
นี่สนใจตัวนี้มันต้องมันต้องได้ยินข่าวใหม่ๆอยู่นี่
เพราะว่าเลียวหาจักต้นไสแล้วเลียวผัดเอาก็ต้นน้อยแท้คอยว่า
กะจีกะจี กะจีสนใจสนใจตัวนี้เพราะว่ามันต้องใหม่ๆมันต้องรอบหนึ่งสองรอบหนึ่ง
อืม เอาพี่น้องไผมากตัวใดก็เบิ่งเอาเด้อใช้วิจารณญาณไผมัน
เบิ่งคักๆมั่นใจเลย ผู้ตาดีก็เบิ่งคักๆมั่นใจของบ้านของเบิ่ง
พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันพระ
ปลูก ปลูกอยู่ปีนึงอยู่นี้แต่ปีกายเขาพรรษาเอามาน้อยๆค่าคืบนี่พอเขาเจ้าดกมาก
อืม อืม ผู้มั่นใจตาดีนะเนาะเบิ่งได้เนาะ
ก็เลยใส่กระถางเปลี่ยนให้ก็บ่ได้เอะใจดอกเอามาไว้ซื่อๆมันคนผ่อนมาเบิ่งเขาเจ้ามาแจกถุง
มืออื่นสิมาไหมบ่ฮือมืออื่นนี่
บ่ได้ว่าจะมาเบิ่งเลขนี้เขาเจ้าก็มาหากินเหล้า
ถ้ามาเอาน้ำหลวงตาไหมบ่มืออื่นนี่
เขาเจ้ามาแจกถุงยังชีพเขาก็หุ่มอยู่นี่แหม
น้องอาติ๋ว
อืม
เขาจากได้อีหยังไปปลูกส้นส้มบ่ก็ได้ว่า
ถ้ามาแต่เขาเจ้าเบิ่งเลข
เอาแฟนคลับเบิ่งเอาเด้อค่ะ
ผมบ่เห็นเขาเจ้าเบิ่งอยู่ว่าเขาเจ้าเบิ่งหยังก็เบิ่งอยู่
งวดก่อนเพิ่นว่าให้สามตัวเลยหลวงตาว่า ศูนย์เก้าห้าเลยบ่ค่ะหลวงตา งวดก่อนน่ะศูนย์เก้าห้าเลยบ่
ศูนย์ห้าเก้า
งวดก่อนศูนย์เก้าห้าตัว
ป้า
ศูนย์ห้าเก้าตัว
ศูนย์ห้าเก้า
อือ
ป้าพี่น้องเอาอันนี้สิเป็นงวดที่สองเนาะค่ะเนาะ งวดที่สองค่ะ
แต่บ่มีผู้ใดเอาได้บ่ฮู้จักที่ตายเห็นนักสลัก
ห้าสองห้าสี่บ่จ้ะค่ะ
อัน
โอ้หลวงตาเพิ่นเห็นห้าสองกับห้าสี่เด้อพี่น้องเด้อ เอาโปรดใช้วิจารณญาณนะคะ พี่น้องสุกูสุคนผู้ใด มีโชคมีลาภกับอันต้นอย่างก็ซื้อมัน หมากเหลือง
ต้นปาล์ม
หมาก หมากเหลือง
หมากเหลืองเป็นว่าหมากเหลืองโอ้ต้นหมากเหลืองพี่น้อง ถ้าไผมีโชคมีลาภในงวดวันที่หนึ่ง
หมู่เบิ่งก็มั่นใจก็เบิ่งเด็ดๆเลยแล้วว่าตัวใดมั่นใจก็เบิ่ง
มิถุนาสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผู้ใดได้ก็จังมาทำบุญอยู่วัดเฮาเด้อพี่น้องเด้อ เอาตามตัวเลขที่หลวงตาเพิ่นย่างมาบอกก็ได้หรือว่าพี่น้องสิเห็นอยู่ในต้นปาล์มก็ได้เนาะค่ะเนาะ ต้นหมากเหลืองเพิ่นว่า เดี๋ยวสิท้าให้แฟนคลับเบิ้งอีกแล้วก็จังไอ
ผมไปอยู่หันผมจำได้เก้าหนึ่งเนาะ
พี่น้องจังเบิ้ง ค่ะพี่น้อง
ยายยายฝนก็ยายเกี่ยวเอา
อันนี้คือต้นอันนี้แหละหลวงตาเพิ่นว่าต้นหมากเหลือง
ไม่ได้ในเสียทีผมขออะไรเนี่ยขออย่างขอใส่อีก
อันนี้นะคะถ้าใคร
ไปกันได้
มีดวงมีโชคนะคะ ก็อยู่วัดเพิ่นนี่เพิ่นสิทำเจดีย์ไหได้พี่น้อง มีไหเยอะมากนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดผู้ใดโชคดีในงวดนี้
แล้วคนเอามาถ่ายรูปหลายเลยเหรอ
ก็อย่าลืม
คนมาถ่ายรูปหลายอยู่
ทำบุญด้วยนะคะ ที่วัด ที่วัดอินทรวิหารพี่น้อง อุ้ยต้นโพคือต้นใหญ่แท้
เราเบิ่งแต่สีบ่เห็นเนาะ
ฮะ
อันเบิ่งแต่สีบ่ค่อยเห็นเนาะ
เนาะต้องอันเอากล้องขยาย มันจังเห็นเนาะ
เอาแป้งมาทา
แม่นแม่นเอเอาแปลงถ่ายก็สิเห็นเนาะ
จุดธูปเอาแป้งทาบ่ได้มันสิแม่งบ่ใหญ่
เอา
โอ้มื้ออื่นจุดธูป
โอ้มาอื่นบ่
เอาแป้งทาจักหน่อยหน่อย
จ้า ไปพี่น้อง
กลับเลยได้บาท
แล้วนะคะหลวงตาก็บอกแล้วแต่ว่ากะโบแน่ โบแน่ใจได้อค่ะพี่น้องต้องใช้วิจารณญาณแล้วก็ท้ายให้เบื้องแล้วแล้วแต่พี่น้องสิ
เดียว
ตีเอาโลดนะคะ <laughs> วันนี้ขี่มอเตอร์ไซค์ พี่น้องขี่มอเตอร์ไซค์มากับอา สบายเพราะวันนี้ว่าได้ขับรถได้มีคนขับให้นั่ง <laughs> มีคนขับรถให้นั่งนะคะ วันนี้